นี่เธอรู้ข่าวการแต่งงานของสองแสงกับคุณรวยแล้วใช่ไหม
อุ้ยรู้สิจ๊ะอย่างฉันเนี่ยเหรอไม่รู้ได้ยังไงยายสองนะพูดกรอกหูโอ้อวดถึงความยิ่งใหญ่อลังการของงานแต่งงานของคุณเธอให้ฉันฟังทุกวัน จนฉันนะไม่ค่อยอยากจะไปงานแต่งงานเท่าไหร่ละ
นี่แล้วเธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าคนรวยอะไรเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมฉันไม่เห็นรู้จักเลยรู้แต่ว่ารวยอย่างเดียวอ่ะ
อืมเห็นส่องแสงเขาบอกนะว่าคุณรวยเนี่ยนะเขาเป็นมหาเศรษฐีทางใต้นะเธอแล้วก็รวยมาก
แล้วเขาอะทำอะไรรวยล่ะรู้เปล่า
มันสีอะไรอ่ะ
เออ นั่นน่ะสินะ นี่ฉันเคยถามส่องแสงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าส่องแสงเขาก็ตอบแบบอ้อมอ้อมแอมแอมอ่ะจนถึงป่านเนี้ยฉันยังไม่รู้เลยว่าคุณรวยเนี่ยเขารวยมาจากอะไร
ของพร้อมไหม
ครับนาย
เดี๋ยวพวกมึงรีบขนลงไปทางชุมพรเลยนะลูกค้าเขาคอยอยู่ที่นั่นแล้ว อ่ะค่าเหนื่อย ระวังตัวด้วย เอออีกอย่าง พอขนของเที่ยวนี้เสร็จแล้วอ่ะ กูจะหยุดสักพักหนึ่ง จะไปแต่งเมียเว้ย พวกมึงก็เหมือนกันนะ พอเสร็จงานชิ้นนี้แล้วกระจายตัวไปสักพักหนึ่ง ถ้ากูพร้อมทำงานใหม่อ่ะ กูจะติดต่อมาเอง ไปได้แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะคอย เฮ้ยเฮ้ยตำรวจ เฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เอาตัวทุกคนไปโรงพัก
โอ้ยสวยลูกสวยมากค่ะสวยที่สุดในโลกเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะพอแล้วช่างจ๋า
ค่ะ
ไม่ต้องละไหนหันมาให้แม่ดู สวยที่สุด เออแล้วเมื่อไหร่คุณรวยก็จะมาลองเสื้อละลูก
อ๋อคุณรวยเขาลงไปดูงานที่ภาคใต้กับคุณแม่คงจะมาถึงเย็นๆเนี้ยค่ะ
เหรอ เออแล้วลูกถามเขาหรือยังล่ะว่าเขาทำธุรกิจอะไรทางภาคใต้เนี่ยแม่จะได้บอกเพื่อนๆถูก
ข่าวใหญ่ค่ะข่าวใหญ่
อ่ะ
ข่าวใหญ่ค่ะ
ข่าวอะไรนี่อาจารย์เย็นๆโอ้ยตาย
ข่าวใหญ่ค่ะ อะไรกันชิลีอะไร
นี่นั่งลงก่อนเดี๋ยวก็จะตายซะก่อนที่จะได้รู้เรื่องหรอกเนอะข่าวอะไรกันจ๊ะ
ข่าวใหญ่ค่ะข่าวคุณรวยค่ะคุณอาเนี่ยค่ะนี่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 
จะข่าวอะไรก็คงจะเป็นข่าวแต่งงานเลยสิคะคุณแม่
ก็นั่นน่ะสิ เฮ้ยนี่ไง คุณรวย เงินเลิศนักธุรกิจหนุ่มภาคใต้ถูกรวบตัวข้อหา ค้าของเถื่อน มูลค่านับสิบล้าน
อะไรนะคะคุณแม่ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแม่ว่า คุณรวยอะไรนะคะ
ก็ ก็คุณรวยอ่ะโดนจับข้อฐานค้าของเถื่อนนะสิ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงนะคะคุณแม่เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณ
ไม่จริงอะไรนี่นี่ดูพาดหัวข่าวตัวเบ้อเร่อท่อเลยเธอดูสิ
ไม่จริง
โอ๊ย โอ๊ยนี่เอาใครก็ได้อยู่แถวนี้เอายาดมยาลมยาหมองมาให้มาให้คุณส่งเลยเร็วเร็วเร็วๆเข้าโอ๊ยตายแล้วลูกอย่าเป็นลมนะลูก ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเร็วๆ
คุณนายคะตอนนี้คุณนายก็รู้แล้วสิคะว่าคุณรวยทำงานอะไร
เฮ้ย อีปากมากออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะแกไปออกไปเดี๋ยวปล่อยหมาไล่กัดเลยไปเร็วๆไป ไป บ้า ลูกใจเย็นๆลูกแม่สองใจเย็นๆลูกอาจจะเกิดอะไรผิดพลาดก็ได้นะลูกนะใจเย็นๆอาจจะไม่ใช่คุณรวยก็ได้นะ ไม่จริงไม่จริงใจเย็นๆไม่จริงแม่พูดว่าไม่จริงนะลูกนะ ใจเย็นๆเอายาดมยาหอมอยู่ไหนแล้วมันไปไหนกันหมดนะ
นี่คุณรวยแฟนที่สองนี่คะ แม่ปูคะขอแป้นดูหน่อยสิคะ
คุณรวยทำไมเหรอ
คุณรวยโดนจับข้อหาค้าของเถื่อนที่ภาคใต้ค่ะ เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย และยังบอกอีกนะคะว่ากำลังจะแต่งงานกับพี่สองเร็วๆนี้ค่ะ
เออ จริงด้วยสิ
อาศรีสุขกับพี่สองจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
พวกฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของพวกฉันเธอไม่ต้องโทรศัพท์มาเยาะเย้ยพวกฉันเลยแม่แป้น
แต่แป้นไม่ได้เยาะเย้ยนะคะ แป้นเป็นห่วงพี่สองจริงๆ
เก็บความห่วงใยของหล่อนเอาไว้เถอะอย่าแม่สองเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาสบายดีไล่ข่าวบ้าๆเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยแค่นี้นะยะ ใจเย็นลูก
แม่ ทำไมเรื่องมันถึงต้องเป็นแบบนี้นะคุณแม่
ลูกจ๋าเดี๋ยวแก้ไขได้แม่ว่าทุกอย่างต้องแก้ไขได้นะลูกไม่ร้องเดี๋ยวไม่สวยนะลูกเดี๋ยวไม่สบายไปนะ นะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องโถ
เป็นยังไง โดนด่ากลับมาละสิ
แป้นเป็นห่วงพี่สองจริงๆนี่คะ
แต่คุณอาศรีสุขเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิ พี่ว่าปล่อยเขาไปเถอะ คนอย่างยายส่องอะ เจอแบบนี้บ้างก็ดี เพราะว่าทำกับคนอื่นไว้เยอะ เจอกับตัวเองบ้างจะได้รู้สึก
แม่คะ สองอยากตายคุณแม่สองอยากตาย
ไม่เอาแม่สองอย่าพูดอย่างนั้นลูกไม่ตายตายไม่ได้แม่สองไม่ได้ถ้าแม่สองตายไปเนี่ยนะมันมีคนคอยจะสมน้ำหน้าลูกอยู่นะลูกนะ
หากเพียงได้รู้ว่าเธอมีใจให้ฉัน แค่เสี้ยวเท่านั้นฉันคงไม่ทำปันปึง ที่ทำปากแข็ง แต่ใจคิดถึง อย่าปล่อยให้ฉันนั้นรำพึงถึงเธอทุกวัน อยากให้เธอรู้ฉันเฝ้าดูอยู่เสมอ ก็แอบไปเพ้อไม่เคยบอกเธอสักคำ จะบอกดีไหม ไม่กล้าผิดหวัง
หทัยรัตน์
แต่แซงทำเหมือนไม่เคยรักให้ปวดใจ
หทัยรัตน์
แค่เพียงเสี้ยวใจ
หทัยรัตน์
อาจดูไม่พอแค่คิดจะขอใจฉันก็หวั่นไหว แค่เพียงเสี้ยวหนึ่งก็ยังไม่สมดังใจไม่กล้าไม่บอกเธอไปแล้วเมื่อไรเธอจะได้รู้ต้องอยู่อย่างนี้ต้องทนไปอีกกี่ฝน อยากมีสักคนที่พอข่มใจพูดไป ได้แต่กระซิบ ฝากลมลอยไป รักเธอเสมอทั้งดวงใจให้เธอหนึ่งเดียว ดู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  ปะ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 ลาลาลา ดู ดูดู ดู ดู แค่เพียงเสี้ยวใจ อาจดูไม่พอแค่คิดจะขอใจฉันก็หวั่นไหว แค่เพียงเสี้ยวหนึ่งก็ยังไม่สมดังใจไม่กล้าไม่บอกเธอไปแล้วเมื่อไรเธอจะได้รู้ต้องอยู่อย่างนี้ ต้องทนไปอีกกี่ฝน อยากมีสักหนที่พอข่มใจพูดไป ได้แต่กระซิบ ฝากลมลอยไป รักเธอเสมอทั้งดวงใจให้เธอหนึ่งเดียว กี่คนหมื่นล้าน ไม่อาจรักใคร เพราะเธอเท่านั้นฉันให้ยืน อยู่กลางดวงใจ